สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่สระกระเทียมนครปฐมนะครับมาดูพี่หนึ่งพี่หน่อยนะครับฉีดย่อยสลายข้าวดีข้าวเด้งด้วยจุลินทรีย์สูตรเข้มข้น Tender ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้กำลังผสม Tender ครับใส่รถฉีดมาดูกันเลยครับ
สำหรับแปลงนาที่มีข้าวดีดนะครับ ผลิตภัณฑ์ Tender ครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวมาดูผลตอนหว่าน
กัด รถกัดอ่ะบอกได้เลย
นี่ใช้ฉีดเอานะครับ
เนี่ย
สิบสองไร่ครับ
อันนี้แปลงสิบสองไร่ใช่ไหม
ใช่สิบสองไร่
สิบสองไร่ แปลงนี้ใช่ไหมที่ว่ามหาโหดอะ
โอ้โหผมตั้งแต่สมเซ้งมาก็ ข้าวห้าเกียนหกเกียนอ่ะแบบเนี้ย
โอ้
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึง
ห้าเกียนหกเกียนที่เขาทำอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลี่ยมเลยแต่มีตรงนี้บ้างปะปลาย
ก็ละลายครับ
อ่าก็ลดลดลงนะ
ลดลงเยอะครับ
ลดลงเยอะลดลงเยอะเอาละ
เยอะเลยแหละเยอะเลยแหละ
ลดลงเยอะเลย
<laughs> ก็ มองมีแค่กระจุกนะ
อ๋อมีอยู่ตรงนี้หน่อยเดียวเนาะ
ใช่ครับตรงนู้นก็มีรุ่นต้นประหลาดประลายหน่อยๆเดียวเอง
แต่แต่ปกตินี่มันมันมันจะพึบเลยใช่ไหมพี่ใช่ไหม
โอ้คือวันนี้เยอะครับ
โอ้ปกติหนาววันนี้เยอะ
ใช่แล้วข้าวอตอก็รู้อยู่มันก็ไม่เหมือนข้าวหวานนะ
โอ้งาม
ข้าวอตอก็ทั้งตอทั้งเม็ดก็ขึ้นกันเต็มไปหมดอ่ะ
อืม
ทำหลังนี้เขากลัวงั้นแหละถ้าข้าวเอาตอที่มีเขาดีอ่ะมันจะพอ
นี่อันนี้ประมาณสองอาทิตย์ถึงไหมถึงไหมพี่
ไม่ขึ้น ประมาณสิบ สิบประมาณสิบวันสิบสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดวันเนี้ยแหละ
อ๋อสิบหกสิบเจ็ดวันอ๋อแปลงนี้หมักสิบหกสิบเจ็ดวัน
ใช่ครับ วันนู้นมันยี่สิบวันอ่ะยี่
อ่าแล้วก็หว่านเลสช่วงอายุยี่สิบวันเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันแล้วก็ไอ้กิ่งทองก็พ่นเหมือนกัน
ต้นเหมือนกัน
อ่าโอ้โหนี่อันนี้ติดถนนเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยโชว์เลยนะเนี่ย
เหมือนกัน <laughs>
เออแต่แต่ฝั่งนู้นพี่หนึ่งบอกเลี่ยมเลย
อืม
มีมีอยู่ตรงเนี้ย
มีตรงนี้ตรงนี้มันค่อนข้างมันดินมันใจนั่นหน่อยดินมันจะไม่ค่อยดี
อ่าก็คือลดลดลงไปเยอะเลย
มันเยอะเยอะครับ
เยอะเอาละ โอ้โห หกสามใช้หน้าเหมือนกัน
ใช่น่าสงสารเหมือนกันนะ
อ่า แล้วก็พี่น้องดูนะติดแทงปูนเลยเนี่ย
<laughs> จุดโชว์เลย
เนี่ยจุดโชว์เลยติดแทงปูนเลยนะ
ทั้ง
แต่แต่แต่ฝั่งนู้นมองไปไม่มีเดเลยนะ
ยัง
ห่างต้นมากนะพี่เดชดานะ
ใช่
มี
มี
หญ้าหญ้าแทบไม่มีมีจะมีตรงนู้นตรงเสาไฟ
บางมาก
ไอ้
นิดนึง
ไอ้ตรงนี้ดินไม่ดีใช่ไหม
ก็คิด เนี่ยช่วงเนี้ยมันดินมันจะไม่ค่อยดี
แต่ดินไม่ดีสังเกตดูข้าวตรงนี้ข้าวจะสูงกว่า
ก็ผมก็ปุ๋ยมันเหลือไง
ใช่
ผมก็เลยมาฟาดอีกเที่ยวหนึ่งซ้ำไปอีก
มาสาม ดูอะ
โหซ้ำไปอีก
ข้าวมันสูง
ซ้ำไปแค่แค่หน้ารถอ่ะ
เนี่ยแล้วมันสูงไปจดอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยเวลานั่งดูว่ารู้เลย
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่
เลยเนี่ยประมาณแค่ต้นกล้วยอะ
อ๋อมันจะไม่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 ถึงนู่นไม่ถึงนู่น
แค่ต้นกล้วยนะนะ
อ่าแค่ต้นกล้วยเอ็นเนั่นแหละแค่หมดอยู่แค่ประมาณนั้นอ่ะ
เออ
อ๋อปุ๋ยเหลือมาซ้ำอีก
อ่า
อ๋อเลเลสเหลือมาซ้ำอีกอ่าซ้ำเข้าไป
ใช่
ว้าแล้วมันสูงกว่าเข้า
ก็ดินมันไม่ค่อยดีไงเราก็ว่าดินมันแถบนี้ไม่ดี
ที ที่ไหนได้แล้วสูงเข้าไปแล้ว
สูงไว้ใหญ่มาเข้าไปแล้ว
ใหญ่เข้าไปแล้ว
<laughs>
มันก็เลยมาซ้ำอีกหน่อยหนึ่ง
วันนี้ก็เขียวใบตั้งเลยนะ
หลังอ้อมาก
อืมต้อง